ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำตามคำขอของเพื่อนๆทางบ้านนะคะ เพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปก๋วยเตี๋ยวค่ะ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษคุณคิตตี้นะคะ จะมาแบ่งปันสูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดเคล็ดลับจากคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวขอคุณคิตตี้แนะนำ channel ของตัวเองให้เราด้วยนะคะ
โอเคคิตตี้นะคะก็คือมาจากแฟนเพจ Cooking and Eating Therapy นะคะใน Facebook นะคะวันนี้คิตตี้จะมานำเสนอก๋วยเตี๋ยวน้ำใสสูตรคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำแบบสูตรง่ายมากๆ ไม่ต้องมานั่งต้มกระดูกอะไรใดๆทั้งสิ้นและสูตรนี้เป็นสูตรที่คิตตี้ใช้ประจำตอนที่เวลาตอนที่คิตตี้อยู่ต่างประเทศเนาะเวลาคิตตี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือคิตตี้ใช้สูตรนี้ตลอดนะคะ
เย้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
โอเค
ไปเลย
ก็จะเริ่มจาก ตัวหัวไชเท้านะคะ
หัวไชเท้าค่ะ
White Radish นะคะ หั่นเป็นแว่น
อันนี้ได้ไหมคะ
ใช่ ประมาณนั้นค่ะ ทำไมต้องหั่นเป็นแว่น เพราะว่าเราต้องการความหวานของตัวหัวไชเท้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตัวความหวานของหัวไชเท้ามันออกมา ถ้าเราหั่นเป็นแว่นเนี่ยก็คือตัว flavor ของมันที่อยู่ข้างในอ่ะมันจะออกมานะคะ แล้วมันก็จะทำให้สุกง่ายด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็คือหอมใหญ่ค่ะ ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง
และผ่าอีกครึ่ง ใช่ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ทุบกระเทียมค่ะ วันนี้เราใช้กระเทียมหัวใหญ่ ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ทุบ3หัวนะคะ ทุบเลย ทุบปั๊บ yes นั่นแหละแค่นั้นเลยค่ะ
โอเค
แล้วก็อันนี้นิดเดียวค่ะ ประมาณ1หยิบมือเนาะ เพราะเราต้องการแค่2หยิบมือแล้วกัน โอเค
หนึ่ง สอง สาม
ได้ แค่นั้นละค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จับทุกอย่างโยนลงหม้อเลย
โอเค เดี๋ยวไปโยนลงหม้อด้วยกันนะคะ
ค่ะ โอเค คราวนี้เวลาเราโยนลงหม้อ เราเริ่มด้วยตัวไก่ก่อน
คุณคิตตี้พากได้เลยนะ
โอเค แล้วก็จับไก่ลงน้ำก่อนเลยจ้า เราต้องการความหวาน
เราหันไป
ใช่
แตงกวามาไว้นี่
ค่ะ
ได้
เนาะตัวหัวไชเท้าไม่มีสูตรจำกัดจ้ะ โอเค ตอนนี้ก็เราให้มันเหลืองประมาณนี้นะคะ แล้วก็รีบยกออกเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเรายกออกช้าไปอ่ะมันจะไหม้นะคะ นี่คือสีกำลังดีเลย ถึงแม้เห็นมองเห็นได้เลยค่ะว่าถึงแม้ว่าเราจะยกออกมาแล้ว ตัวน้ำมันอ่ะมันยังเจียวตัวกระเทียมอยู่นะคะ อ่ะ เรายกออกมาตั้งพักไว้ข้างนอกเลยค่ะ อย่าเพิ่งเอาใส่ถ้วยนะคะ มันจะร้อนไปถ้วยอาจจะแตกได้
หอมมากเลยนะคะคุณคิตตี้หอมค่ะ
<laughs> ใช่
โอเค
3 weeks later.
โอเค ต่อไปเราจะใส่ตัวผงน้ำซุปนะคะ หรือว่าตัว น้ำซุป concentrate นะคะ ลงไปในหม้อค่ะ โอเค step ต่อไปนะคะ ก็คือเราจะเตรียมตัวพริกน้ำส้มกันค่ะ น้ำส้มง่ายมาก เราใช้แบบง่ายๆเนาะ ก็คือตัวพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ย เดี๋ยวเราหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ใส่ลงไปสัก
ได้ค่ะ
3-4 2-3 อันเนาะ
ไซส์นี้ได้ไหมคะ
ได้ แต่ตามปกติแล้ว เวลาที่อยู่ตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปมันจะมีน้ำส้ม2แบบเนาะ น้ำส้มแบบแรกคือใช้พริกชี้ฟ้าหั่นอย่างนี้ แล้วก็ใส่ในน้ำส้มง่ายๆเลย กับแบบที่2ก็คือเป็นพริก แดงจินดาปั่นกับกระเทียม ใส่กระเทียมนิดเดียวค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปเยอะๆ แล้วก็ผสมกับในน้ำส้มอันเนี้ยก็จะนัวไปอีกแบบนึงนะคะ อันนี้เราทำแบบสูตรง่าย โอเค ขออีก
อีกได้เลย
Guy, I hear you not. I can you not hear?
อยู่คุณคิตตี้
แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ตัวขึ้นช่ายนะคะ ที่เราตัดรากไปเมื่อกี้ ส่วนที่เหลือเราก็เอามาเป็นชิ้นเล็กๆ ซอยๆๆๆๆเตรียมไว้โรยหน้าค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เอาไก่ขึ้นมาแล้วนะคะ เราปล่อยให้มันเย็น ก่อนเนาะ ตั้งทิ้งไว้ ตั้งพักไว้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการฉีกไก่ให้เป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อง่ายต่อการกิน ในระหว่างที่ยังรอน้ำซุปให้มันนัวได้ที่เราก็มาเตรียมตัวผักที่จะไว้กินกับตัว เส้นก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เวลาที่เราลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยส่วนใหญ่มักจะใส่เป็นตัวถั่วงอกเนอะ ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อไม่ชอบถั่วงอกไม่ชอบถั่วงอก หรือคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยถั่วงอกอาจจะหายากนะคะ ถ้าหายากก็ใช้อันนี้แทนเลยจ้ากะหล่ำจ้า เดี๋ยวเราให้คุณกรณ์หั่นกะหล่ำเป็นฝอยๆเนาะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรารอให้ตัวหัวไชเท้ามันสุกก่อนนะคะ มันควรจะต้องเป็นแบบใสๆไง เพราะว่า บางคนชอบกินกับหัวไชเท้า อย่างคิตตี้อาจจะชอบกินกับหัวไชเท้า เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้หัวไชเท้ามันสุกก่อน ดูยังไงว่ามันสุก เนี่ยยังไม่สุก เห็นไหมคะว่ารอบๆอ่ะ มัน เริ่มใสละ คือ make sure ว่าคือมันใสหมดเลยนะคะ ใสหมดทั้งชิ้นเมื่อไหร่เนี่ยถือว่าสุกแล้วพร้อมกิน ดูอย่างตัวหัวหอมใหญ่เนี่ยคือสุกแล้วพร้อมกินได้เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆตัวหัวหอมใหญ่เราไม่ได้กินเนาะ เราแค่ต้องการความหวานจากมันเท่านั้นเองค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการเตรียมไก่ฉีกค่ะ วิธีการทำเตรียมไก่ฉีกของคิตตี้ง่ายๆเลยไม่ต้องมานั่งฉีกทีละเส้น คุณกรณ์จัดเลยค่ะ เมื่อกี้ก็คือเราพักไก่ให้หายร้อนแล้วเนาะ หยิบไก่ออกมาวางลงแล้วก็ ทุบเลย ใช่ ทุบมันออกไป
โอ้
ทุบ ใช่ พอแล้วค่ะ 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 แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาส้อม
ค่ะ
จัดการฉีกแยกออกจากกัน ไม่ต้องมาจับฉีกเองให้ร้อนมือนะคะ ให้มันแห้งๆง่ายๆ
เทคนิคนี้ไวมากเลย
ใช่ เดี๋ยว step ต่อไปเราจะเริ่มเอามาจัดใส่ถ้วยกันแล้วนะคะ พร้อมกินแล้วค่ะ เรามาดูกันน้ำซุปว่ามันพร้อมกินแบบไหนเนาะ ใส่เลยค่ะ อย่างละหยิบ ไป แล้วก็ใส่ไปพร้อมกัน เลย ตอนนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวกับผักลวกพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันค่ะ มาไก่ลง ตามชอบเลย ใส่ไปเยอะๆโอ้ ใช่ โอเคค่ะพอแล้ว ตกลงจากก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่
กินไก่ โอเค แล้วก็ใส่ โรยกระเทียมเจียวใส่ตั้งช่ายนิดหน่อย กระเทียมเจียวตามชอบเลยจ้า ชอบมากใส่มาก ใส่ลงไปเลย เอาหมดถ้วยเลยดีไหม
<laughs> ดีค่ะยังหมดไม่ได้
<laughs> โอเค แล้วก็ตั้งฉ่ายค่ะ เอาแค่ประมาณปลายช้อนก็พอ แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่มัน เนาะ
อ่า
โอเค แล้วก็โรยค่ะ ต้นหอมขึ้นช่าย อันนี้ก็ตามชอบเหมือนกันค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เนาะ ชีวิตเราเลือกเอง โอเค แล้วก็น้ำราดเลยจ้า น้ำซุปเราพร้อมแล้ว อ่ะลุย น้ำซุปใสๆ เห็นได้ชัดว่าคุณกรณ์ชอบตัว ไชเท้ามาก ใส่ซะเยอะเชียว
ชอบมากค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ ราดน้ำลงไป ใส่อีกแม่น้ำอีกนิดนึง โอเค เรียบร้อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสของเราวันนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยใช่ไหม
น่ากินที่สุดค่ะ
อ๋อเราลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ต้องใส่เนาะ หรือว่าถ้าเกิดคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ นั่นคือพริกไทย
อ๋อพริกไทย
เดี๋ยวเราไปใส่กันหลังฉากนะคะ มีของตัวเองก็ใส่ของตัวเองเนาะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราให้แขกรับเชิญลองชิมดูเนาะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะอ๋อก่อนที่จะให้แขกรับเชิญกิน ขอคิตตี้เสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะว่า ถ้าเกิดเราชอบแค่จืดๆก็กินแค่นี้ได้เลย ถ้าเราชอบแบบว่าปรุงรสเนี่ยก็เพิ่มเติมลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ กินได้ healthy มากๆนะคะ ชอบไหมล่ะ
ชอบที่สุดค่ะ น่าทานมากค่ะ
<laughs> เย
สูต้รคุณแม่ของคุณคิตตี้นะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็นะคะ ลองเอาไปทำดู very easy นะคะ ง่ายมากๆ อาจจะเห็นว่าขั้นตอนมันเยอะหน่อย แต่ว่าพอเราทำกินพอเราทำหม้อนึงแล้วเนี่ย กินได้ทั้งวันเลยค่ะ กินได้ทั้งครอบครัวเลย เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราลองมาลองชิมว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
มิสเตอร์อร่อยมากเนาะเดี๋ยวเราเชิญมิสเตอร์อร่อยมาก
ใช่เดี๋ยวเราเชิญมิสเตอร์อร่อยมากมาชิมค่ะ
เชิญค่ะ
โอเค ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมิสเตอร์อร่อยมาก จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ เรามาดูว่าชอบหรือไม่ชอบแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ขอต้อนรับมิสเตอร์อร่อยมากค่ะ
เชิญค่ะ มิสเตอร์อร่อยมาก
ฮะ
สวัสดีครับ
Okay, please try. And let me know the truth. <laughs> Oh, come on.
อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อย อร่อยเย้
เย้
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆนะ
จริงๆ
จริงๆ
<laughs> อร่อยจริงๆนะคะ โอเค ดีมากเลย ลืม โอเคมิสเตอร์อร่อยมาก How do you like it?
อร่อยมาก
อร่อยมาก
<laughs>
โอเคค่ะ
อร่อยมากมิสเตอร์อร่อยมาก confirm ค่ะ เย้ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรเด็ดสุดยอดมากเลยค่ะ
เย้
และก็คลิปนี้เราได้ทำให้เพื่อนๆที่ขอกันมาทางคอมเมนต์แล้วนะคะ
ก่อนไปนะคะคิตตี้ขอฝากเพจของคิตตี้หน่อยละกันเนาะ Cooking and Eating Therapy นะคะที่ Facebook Page เนาะเข้าไป search ใน Facebook ได้เลย Cooking and Eating Therapy ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบมากๆเนี่ยวันหลังคิตตี้ทำเป็น Channel ใน YouTube นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราทั้งสองช่องเลยนะคะ
โอเค
พบกันใหม่ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ